ดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบก,กันกับวิชาสังคมศึกษาศาส,สนาและวัฒนธรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4เหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องที่จะเรียนต่อจากเมื่อคาบก่อนนะคะซึ่งคาบก่อนเราเรียนเรื่อง ศาสนสถานและความสําคัญของศาสนสถานไปนะคะสําหรับวันนี้เนี่ยเราจะเรียนกันในเรื่องของมัญญาชาวพุทธนะคะการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิกษุนะคะอาจจะเป็นอย่างไรนั้นนะักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ สำหรับการจะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็ควรเป็นผู้ที่มีมารยาทที่ดีนะคะมารยาทชาวพุทธก็คือระเบียบปฏิบัติต่างๆที่ชาวพุทธเนี่ยควรที่จะยึดถือเป็นหลักปฏิบัติในการปฏิบัติตนทั้งต่อพระภิกษุสงฆ์ต่อพุทธศาสนิกชนด้วยกันเองในสถานที่ต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่น วัดสถานที่ราชการโดยชาวพุทธทุกคนเนี่ยควรที่จะศึกษาแล้วก็ฝึกปฏิบัติไว้เพื่อให้เป็นผู้ที่มีมันญ,ญาตสมกับเป็นชาวพุทธที่ดีนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็เป็นการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิกษุทําไมเราจึงต้องเรียนเรื่องการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิกษุก็เพราะว่า พระพิสุเนี่ยเป็นผู้ที่พุทธศาสนิกชนสมควรให้ความเคารพบูชาเพราะเป็นผู้ที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาจึงต้องสักการะบูชาปฏิบัติต่อพระพิสุให้ถูกต้องและก็เหมาะสมนะคะเมื่อเราจะไปหาพระพิสุสงเราก็ต้องรู้จักหลักการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ สำหรับการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภีสูในเรื่องของการแต่งกายนะคะการแต่งกายเนี่ยควรจะเป็นการแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยยกตัวอย่างเช่นนะคะผู้ชายควรสวมกางเกงขาย,ยาวโดยสวมเสื้อแขนสั้นหรือแขนยาวก็ได้ถ้าสวมเสื้อเชิต้ตก็ควรสวมกางเกงทับให้เรียบร้อย ไม่ควรปล่อยชายเสื้อออกมานะคะส่วนผู้หญิงผู้หญิงก็ควรที่จะสวมเสื้อผ้าสีเรียบร้อยเสื้อและกระโปรงเนี่ยควรเป็นแบบที่สุภาพไม่สั้นไม่บางหรือรัดรูปมากจนเกินไปไม่ใช่สายเดียวหรือว่าเกาะอ,อกนั่นเองนะคะและก็ไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับที่มี ราคาแพงเพื่อป้องกันการที่จะเอาไปสูญหายที่วัดได้นะคะหรือสำหรับบางคนก็อาจจะใส่ชุดไทยพื้นเมืองหรือชุดพื้นบ้านของแต่ละภูมิภาคไปก็ถือว่าได้เหมือนกันนะคะการอาราธนาพระภิษุกนะคะก็คือการไปหาพระภิษุเพื่อ อาราธนาไปประกอบพิธีในงานมงคลหรืองานอาวมงคลนะคะควนนำเครื่องศักระบูชาเช่นดอกไม้ทูบเทียนใส่พานนำไปถวายเพื่อแสดงความเคารพบ,บูชาเมื่อไปพบพิสุถ้ามีพระพุทธรูปตั้งอยู่ต้องกราบพระพุทธรูปก่อนนะคะแล้วจึงกราบพิสุ แบบเบญจางครับประดิษฐ์จากนั้นให้นางพับเพียบเก็บปลายเท้าไม่นั่งบนอาสนะเสมอกับท่านหรือบนเสื่อผืนเดียวกันถ้านั่งเก้าอ,อี้ควรจะนั่งเว้นระยะห่างจากท่านพอสมควรนะคะการสนทนากับพระภิกษุพระสงฆ์เป็นผู้ที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาทำให้สังคมสงบสุข ในการสนทนากับท่านจึงต้องใช้คำพูดที่เหมาะสมและสุภาพนะคะยกตัวอย่างเช่นการใช้สรรพนามแทนตัวเองสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์หรือว่าสิ่งของนะคะเพื่อที่จะไม่ต้องกล่าวคำนั้นซ้ำนะคะสำหรับผู้ชายจะใช้สรรพนามแทนตนเองว่าผมหรือกระผม ส่วนผู้หญิงนะคะสำหรับผู้หญิงจะใช้สรรพนามแทนตนเองว่าฉันหรือดิฉันก็ได้นะคะค่ะและสำหรับการใช้สรรพนามที่เราเอาไว้ใช้แทนหรือเรียกแทนตัวพระภิกษุเนี่ยเราจะใช้คำว่าใต้เท้าหลวงพ่อท่านพระครูท่านเจ้าคุณ พระคุณเจ้าหลวงพี่เป็นต้นนะคะแล้วคำที่เอาไว้ใช้สำหรับรับคำนะคะก็จะใช้คำว่าครับขอรับค่ะหรือเจ้าค่ะสำหรับผู้หญิงเป็นต้นนะคะการแสดงความเคารพต่อพระภิกษุนะคะ เรื่องแรกก็คือการกราบการกราบพระที่ถูกต้องอ่อนน้อมเนี่ยจะต้องกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ก็คือการกราบสามครั้งแบบแบมืออ่าทีนี้อาจจะมีคนสงสัยแล้วการกราบหนึ่งครั้งไม่แบมือคือการกราบอะไรคะอันนั้นก็คือการกราบผู้ใหญ่นะคะนักเรียนอ่าทีนี้การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์มีขั้นตอนในการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะมีอยู่ทั้งหมด 5ขั้นตอนนะคะขั้นที่หนึ่งท่าเตรียมให้นั่งคุกเข่าผู้ชายนั่งคุกเข่าท่าเทพ,พบุตรคือนั่งบนส้นเท้าปลายเท้าตั้งตรงลำตัวตรงเข่าทั้งสองข้างห่างกันเล็กน้อยโดยวางมือทั้งสองข้างเนี่ยบนหน้าขาให้นิ้วคิดกันส่วนผู้หญิงนะคะผู้หญิงจะนั่งคุกเข่าท่าเทพธิดาก็คือนั่งบน ต้นเท้าปลายเท้าไขว้กันหรือเหียดตรงนะคะขั้นที่สองอัญชลีก็คือการประนมมือประนมมือระหว่างอกปลายนิ้วเบนออกจากอกประมาณ45องศาแขนและศอกแนบลำตัวนะคะ ขั้นที่สามวันทาก็คือการไหว้ให้ยกมือขึ้นพร้อมกับกม้มศีรษะลงเล็กน้อยนะคะให้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยจะหดระหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้จะหรดไรผมเหนือหน้าผากน,นะคะขั้นที่สี่อภิวาทก็คือการกราบก้มลงกราบโดยให้แขนทั้งสองลงพร้อมกัน มือทั้งสองคว่ำลงวางห่างกันเล็กน้อยให้หน้าผากจะดพื้นได้ขั้นที่ห้าท่าจบกราบนะคะเมื่อกราบครบสามครั้งแล้วให้เงยหน้าขึ้นยกตัวอยู่ในท่าวันทา<ม>ก็คือท่าไหว้แล้วลดมือลงในท่าอัญชิีประนมมือก็คือท่าประนมมือนะคะทำเรียงครั้งเดียวแล้วก็ นั่งพับเพียบให้เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นการจบการกราบแบบเบญจังครประดิษฐ์นะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในการกราบแล้วก็การไหว้ต่อไปก็เป็นการแสดงความเคารพต่อพระภิกษุโดยการไหว้นะคะการแสดงความเคารพต่อพระภิกษุถ้าอยู่ในที่ที่ไม่สามารถจะกราบแบบ เบนจางครับประดิษฐ์ได้ก็ให้ยืนไหว้ได้ทั้งชายและผู้หญิงนะคะสำหรับผู้ชายให้ยืนตรงประนมมือขึ้นให้หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วนิ้วชี้จะรดหน้าผากน้อมตัวและก้มศีรษะลง ส่วนผู้หญิงนะคะผู้หญิงให้สืบเท้าวขวาไปข้างหน้าเล็กน้อยย่อเข่าโน้มตัวลงพร้อมกับประนมมือขึ้นให้หัวแม่มือเนี่ยอยู่ระหว่างคิ้วนิ้วชี้จะลดหน้าผาก และเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของการกราบแบบเบญจางครับประดิษฐ์แล้วก็การไหว้พระสงฆ์ให้ถูกต้องเพิ่มมากขึ้นคุณครูก็ได้มีคลิปวิดีโอตัวอย่างการปฏิบัติในเรื่องของการกราบแบบเบญจางครับประดิษฐ์และการไหว้ที่ถูกต้องมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะการกราบแบบเบญจางคับประดิษฐ์ เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าของร่างกายสัมผัสกับพื้นคือหน้าผากซึ่งเป็นตัวแทนส่วนบนมือและข้อศอกทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนกลางเข่าทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนล่างชายนั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้งตัวตรงปลายเท้าและส้นเท้าชิดกันนั่งบนส้นเท้าเข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณมือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกันหญิงนั่งคุกเขา่าปลายเท้าราบตัวตรงเข่าถึงปลายเท้าชิดกันนั่งบนส้นเท้ามือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองนิ้วชิดกันการกราบแบ่งเป็นสามจังหวะจังหวะที่หนึ่งยกมือขึ้นในท่าประนมมือจังหวะที่สองยกมือขึ้นไหวพร้อมกับคล้อมศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดวางคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผากจังหวะที่3ทอดมือทั้งสองลงพร้อมกันให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้นพร้อมกับค้อมตัวลงให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสองชายสอกทั้งสองข้างต่อจากเข่าราบไปกับพื้นหลังไม่โกงหญิงศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อยราบไปกับพื้นหลังไม่โกง ทำสจังหวะให้ครบสามครั้งและยกมือขึ้นไหวในท่าไหวพระปล e ่อยมือลงวางคว่ำเนื้อข่าทั้งสองในท่าเตรียมกราบจากนั้นเปลี่ยนอิริยาบทตามความเหมาะสมการไหวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมทั้งปูชนียสถานปูชนียวัตถุที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบนจางข้าประดิษฐ์ได้โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศรีรษะลงให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผากสำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าวแล้วย่อเข่าลงพอสมควรพร้อมกับยกมือขึ้นไหว ต่อไปก็จะเป็นการพบพระภิสุนะคะเมื่อพระภิสุยืนอยู่ให้เดินก้มตัวเมื่อมาถึงต่อหน้าท่านให้น้อมตัวลงไหว้แล้วก้มตัวเดินผ่านเลยไปนะคะเมื่อเดินสวนทางกับพระภิสุให้หลีเข้าข้างทางด้านขวามือของเราเมื่อพระภิสุเดินผ่านถึงตรงหน้าให้น้อมตัวลงไหว้ แล้วก็ให้รอจนพระพิกษุเดินผ่านไปแล้วจึงค่อยเดินต่อนะคะเมื่อพระภิสษุนั่งอยู่ถ้าจําเป็นต้องผ่านพระภิกษุในขณะที่ท่านนั่งอยู่ให้คลานลงมือเมื่อถึงตรงหน้าให้กราบหรือไหว้าตามสมควรตามความเหมาะสม กับสถานการณ์นั้นๆน,น,นะคะแล้วให้คาลงมือผ่านไปพอพ้นระยะเนี่ยจึงค่อยลุกขึ้นเดิน่ะแล้วก็เมื่อเดินตามพระพิสุนะคะให้เดินเยื้องออกไปเบื้องซ้ายของพระพิสุโดยทิ้งระยะห่างประมาณ2-39ก้ 9, ขาขณะที่เดินจะต้องสำรวมกิริยาให้เรียบร้อย ใช้คำพูดสุภาพแล้วก็ไม่พูดคุยกันเสียงดังนะคะค่ะและสุดท้ายก็คือการประเคนของถวายในกรณีผู้ประเคนเป็นผู้ชายพระพิกุผู้รับจะรับด้วยมือส่วนในกรณีผู้ประเคนเนี่ยเป็นผู้หญิงจะต้องรองรับด้วยของเช่นผ้าทอดรับ ใช้บาทรับหรือใช้จานรับเป็นต้นนะคะค่ะนักเรียนคะสำหรับการเรียนเรื่องมัญญาชาวพุทธในเรื่องของการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิสุสงวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนกันจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานของนักเรียนในวันนี้ก็จะอยู่ในแบบฝึกหัดสังคมศึกษาเล่มสีชมพูหน้าที่สิบ น,ะะนักเรียนเตรียมขึ้นมาให้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันได้เลยค่ะ,ะนักเรียนเปิดไปในแบบฝึกหัดหน้าที่1 0เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ,ะทีนี้เรามาดูคำชี้แจงกันก่อนค่ะ,ะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเนี่ยเลือกตอบคำตอบที่ถูกต้องที่สุด นะคะโดยเราจะใช้วิธีการกากระบาดทับข้อคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงแค่1ข้อนะคะนักเรียนอ่ะทีนี้ไปดูข้อที่1ค่ะถ้าเรายือนอยู่ริมถนนแล้วเห็นพระสงฆ์เดินผ่านเราควรทำอย่างไรอ่าข้อกกไกรีบวิ่งหนีไปข้อขอใครยกมือไหว้ท่าน ข้อคอควายก้มลงกราบท่านข้ององูยืนหันหลังให้ท่านอ่ะคุณครูจะให้เวลา10วินาทีในการกากระบาดคำตอบนะคะ ตอบข้อนี้ตอบข้อไหนกันคะนักเรียนคะคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้ก็คือข้อขอใครนะคะอ่ากากระกบ,บาททับไปเลยต่อไปต่อไปข้อสองค่ะเวลาใส่บาทพระสงฆ์นักเรียนควรทำอย่างไร ข้อกไก่สวนมนขณะใส่ของลงในบาทข้อขอใครถอดรองเท้าก่อนใส่บาทข้อขอควายนั่งย่อตัวลงตอนใส่บาทข้ององูรีบใส่ให้เสร็จโดยเร็ว เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่ะคําตอบข้อนี้ตอบข้อไหนคะนักเรียนนักเรียนตอบข้อไหนกันบ้างเอ่ยอคําตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือข้อขอใครนะคะพอดรองเท้าก่อนใส่บาทอ่าทีนี้ข้อที่3มค่ะ ข้อที่สามตรงนี้นะคะเวลานั่งรถประจำทางาเวลานั่งรถประจำทางถ้ามีพระสงฆ์ขึ้นมาแล้วท่านไม่มีที่นั่งเราควรทำอย่างไรข้อกไก่ลุกให้ท่านนั่งข้อขอใคยกมือไหว้ท่านข้อขอขวาย นั่งสํารวมกิริยาข้ององูแบ่งให้ท่านนั่งข้างๆอาคำตอบข้อนี้ตอบข้อไหนคะนักเรียน เก่งมากค่ะคำตอบข้อนี้ก็คือข้อกไก่นะคะอ่าต่อไปข้อที่4ค่ะเวลากราบพระสงฆ์เราควรกราบอย่างไรกไก่กราบหนึ่งครั้งไม่แบมือขอใขร่กราบ3มครั้งไม่แบมือ ขวายกราบหนึ่งครั้งแบมืององูกราบสามครั้งแบมืออะ คำตอบข้อนี้นะคะก็คือการกราบพระสงฆ์เป็นการกราบแบบเบญจครับประดิษฐ์ก็คือการกราบแบบกี่ครั้งคะนักเรียนอ่าถูกต้องค่ะเป็นการกราบแบบ3มครั้งแบบมือนะคะอ่าทีนี้ดูข้อที่5ค่ะเราควรใช้คำใด แทนตัวพระสงฆ์นะคะขณะที่เราสนทนากับท่านอ่ะข้อกไกลอาตมาข้อไขยมข้อควายหลวงพ่อง,องูคุณ ข้อไหนกันคะอ่าถูกต้องค่ะคำตอบข้อนี้ก็คือข้อคอควายหลวงพ่อนะคะอ่ะต่อไปไปดูกันต่อข้อที่หกค่ะคำสรรพนามที่พระสงค์ ใช้แทนตัวเองคือข้อไหนคะก็ไกลผมขอไขคาพาเจ้าข้อควายโยมงองูอาตมาอ่าคำสรรพนามที่พระสงค์ใช้แทนตัวเองนะคะ ตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อข้อไหนคะนักเรียนอ่าข้ององูนะคะอาจตมมาต่อไปข้อที่7ค่ะเมื่อยือนต่อหน้าพระสงฆ์เราควรยือนอย่างไรก็ไก ยืนตัวตรงยกมือเท้าเอวขอคายยืนตัวตรงยกมือคขวยหลังขอควายยืนก้มหลังมือกุมถ่ายทอยงองูยืนตัวตรงมือประสานกันไว้ด้านหน้า คำ,ค,ค,คำตอบข้อนี้คือข้ออ่าเก่งมากค่ะคำตอบข้อนี้คือข้ององูยืนตัวตรงมือประสานกันไว้ข้างหน้านะคะข้อต่อไปค่ะข้อที่8เวลาใส่บาตรผู้หญิงไม่ควรทำสิ่งใดมากที่สุด ขอแนะคะเวลาใส่บาตรผู้หญิงไม่ควรทำสิ่งใดมากที่สุดอ่าก็ใกล้ยืนห่างจากพระสงฆ์พอประมาณขอใครย,ย่อตัวลงไหว้อย่างระมัดระวังขอวครใส่ของลงในบาทด้วยกิริยาสำรวมงอง,งูใช้มือส่งของให้กับพระสงฆ์โดยตรง เวลาใส่บาทผู้หญิงไม่ควรทําสิ่งใดนะคะอ่าคําตอบข้อนี้คือข้อไหนคะนักเรียนอ่าคําตอบข้อนี้คือข้ออ ถูกต้องค่ะอะข้อ9ค่ะเราใช้การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กับใครก็ไก่พ่อแม่ข้อคาพระสงฆ์ข้อควายครูบาอาจารย์งองูญาติผู้ใหญ่ ข้อนี้คือข้อข้อไหนคะนักเรียนอ่าเก่งมากค่ะข้อขอใครพระสงฆ์นะคะการกราบแบบเบญจางครัดพษด์ก็คือการกราบแบบสามครั้งแบ,บมือส่วนการกราบพ่อแม่กราบครูอาจารย์กราบญาติผู้ใหญ่เราจะใช้เป็นเพียงแค่การกราบหนึ่งครั้งไม่แบ,บมือนะคะ อทีนี้ข้อที่10เวลาผู้หญิงประเคนของถวายพระสงฆ์ควรปฏิบัติอย่างไรก็ไกลให้วางบนผ้ารองที่พระทอดรับขอใครให้วางไว้จรงหน้าท่านขอควายให้ส่งต่อให้ผู้ชายก่อนงองูให้ส่งให้ถึงมือท่าน อบข้อนี้คือข้อไหนคะนักเรียนคำตอบข้อนี้ก็คือข้อกไก่นะคะให้วางไว้บนผ้ารองที่พระทอดรับนะคะเพราะผู้หญิงเนี่ยจะไม่สามารถประเคนของถวายพระสงฆ์ได้โดยถึงมือท่านโดยตรงนะคะ,ะทีนี้นักเรียนตรวจเช็คดูคำตอบอีกหนึ่งครั้งค่ะ ว่าถูกต้องหรือไม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเขียนคะแนนไว้ตนมุมขวามือให้เรียบร้อยว่าได้กี่คะแนนส่วนสิบคะแนนนะคะอะถ้านักเรียนคนไหนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยแล้วไปพักผ่อนได้ลเลยนะคะ สำหรับวันนี้ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมคุณครูมิ้นก็ขอจบการเรียนการสอนแล้วก็การทำรายงานเพลงเท่านี้นะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะนักเรียน